ครับสหรัฐอเมริกายังให้การสนับสนุนในการแบ่งแยกในตะวันออกกลาง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอิสราเอลที่จะสนับสนุนให้มีการถล่มอิหร่านโดยการจัดกำลังทหารหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางกลับมา พร้อมกับกลุ่มนาโต้ สถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียนย้ำนะครับเรื่องพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเรื่องของความแข็งกร้าวของสหรัฐอเมริกาที่พยายามเล่นงาน จีนและตะวันออกกลางสาเหตุหลักๆมาจากข้อตกลงฮะ ที่มีการเรียกร้องจากสหรัฐอเมริกาขอให้มีการลดราคาน้ำมันแต่กลุ่มตะวันออกกลางนะฮะกลุ่มคอมมิวนิสต์ปฏิเสธ ตอนนี้ก็เลยเป็นการเอาคืนด้วยการคว่ำบาตรเพื่อหวังจะให้เกิดการเจรจาระหว่างสองฝ่ายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องของการเมืองและเหตุการณ์แปลกๆครับ ที่เกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์ดรจิน ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาใส่ชุดซ้ำออกเวทีอีเวนต์ใหญ่นะครับ ทำงาน full time นอกทำเนียบนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ ใหม่ที่เขย่าสถาบัน First Lady นะครับปรากฏว่าเห็นใบหน้าอันสวยหวานนะครับ ย้อม รอยยิ้มใจดีที่เรียบง่ายนะครับอย่าเผลอกระพริบตาเป็นอันขาดเมื่อดรจิลไบเดนนะครับ ภรรยาหมายเลขหนึ่งของประธานาธิบดีโจไบเดนเดินหน้าขับเคลื่อนเรื่องใหญ่อย่างเงียบๆแต่ เป็นเรื่องของความแน่วแน่กว่า สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับเธอได้สร้างประเพณีใหม่ให้แก่สถาบันสตรี หมายเลขหนึ่งแห่งสหรัฐอเมริกา โดยพิธีใหม่ที่จะใช้เป็นทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากนะครับ พร้อมกับทำรงความรักษา นะครับคุณค่าของตนเองก็เป็นเรื่องของการวิจารณ์ของ สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่อิสราเอลนะครับเผยกำลังเตรียมพร้อมความเป็นไปได้ ใช้กำลังทหารจัดการกับอิหร่าน กองกำลังอิหร่านกำลังเตรียมพร้อมนะครับสำหรับความเป็นไปได้ที่จะทำการโจมตีอิหร่าน นะครับ กองกองทัพอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านสื่อมวลชนของ ประเทศรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวด้านกลาโหมทางการทูตและเทฟ เทลอาวีฟนะครับได้แจ้งแผนการต่างๆของพวกเขา ให้สหรัฐทราบแล้วและไม่มีเสียงคัดค้าน ต่อการเตรียมการดังกล่าวนะครับสื่อมวลชนหลายสำนักของอิสราเอล นะครับบอกว่าเบนนี่เกนนะครับ รัฐมนตรีกลาโหมได้แจ้งชอยอริสตินนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการเตรียมการความเป็นไปได้ที่จะโจมตี ทหารถล่มอิหร่านศัตรูตัวฉกาจของประเทศระหว่าง การเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกา ซึ่งโอกาสนี้เข้าพบกับเจ้าที่ระดับสูงของอเมริกันหลายคนนะครับในนั้นก็รวมถึงชอยและเอนโทนีบลินเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะซึ่งก็เขาก็มีปัญหากันมายาวนานโดยสหรัฐอเมริกาก็สนับสนุนนะครับ ในขณะที่โจไบเดนชี้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับมหันตภัยทอร์นาโดเลวร้ายที่สุดหนหนึ่งในประวัติศาสตร์ นะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็เชื่อว่าจะมีคนตายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยราย พายุที่รุนแรงฮะ ทำลายล้างพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาดูเหมือนเป็นการอาละวาดของทอร์นาโดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา จากคำกล่าวของประธานาธิบดีโจไบเดน ขณะที่เจ้าที่อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับแสดงความกังวลอาจมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆนะครับหนึ่งร้อยรายเลยทีเดียวฮะ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่คลังกระจายสินค้าของ Amazon นะครับก็พังลาบเป็นหน้ากรองนะ คอนกรีตหนาสิบเอ็ดนิ้วถล่ม นะครับหลังทอร์นาโดไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกซัด เข้าอย่างน้อยหกรัฐคนงานเสียชีวิตไปหกรอดชีวิตมาได้สี่สิบห้าราย รอยเตอร์เอเจนซี่กับ เอ พี รายงานว่าคลังกระจายสินค้า ร้านออนไลน์ของ Amazon ในรัฐอิลลินอยส์ พัดมานะครับหลังจากที่ทอร์นาโดไม่ต่ำกว่าสามสิบลูก ครั้งร้ายแรงในประวัติศาสตร์พัดเข้าไม่ต่ำกว่าหกรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับ คนงานเสียชีวิตหกรายและถูกช่วยออกมาได้สี่สิบห้ารายรวมหนึ่งรายที่ถูกส่งตัว ไปรักษาทางอากาศ นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะออสซีตอนนี้ก็กังวลลดกรอบเวลาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหลังพบเคสผู้ติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มมากขึ้น ออสเตรเลียนะครับเปิดเผย จะลดกรอบเวลานะรอคอยสำหรับบุคคลเข้าทำการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นสืบเนื่องมาจากความกังวลหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มมากขึ้น นะครับก่อนหน้านี้ออสเตรเลียเคยบอกว่าจะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแก่ประชาชนทุกๆคนนะที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองเป็นเวลา หก เดือน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ นางแบบสาว นะครับ เฟอริดาลองรักบนท้องฟ้าหมดสติขณะมีเซ็กบนเครื่องบิน นางแบบสาว ชาวเฟอริดาสหรัฐอเมริกา เข้าร่วม Mile High Club นะสมาคมของคนชอบมีเซ็กบนเครื่องบิน แต่ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดหวังเครื่องบินตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงประกอบกับภูมิ อากาศนะครับที่สูงอย่างฉับพลัน นะครับและฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้เธอหมดสติระหว่างบรรเลงฉากรัก นะครับเคราะห์ดีที่ไม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิต นะครับสังเวยความเสียวบนท้องฟ้า คามิราเอลรี่วัย ยี่สิบสอง ปีเกือบเสียชีวิตระหว่างบรรเลงรัก นะครับกับแฟนหนุ่มหลังจากเครื่องบินทั้งคู่เกิดตกหลุมอากาศที่ความสูงราวประมาณ ห้าพัน ฟุต นะครับเอลลี่ซึ่งมีผู้ติดตามทาง TikTok นะมี สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน คนเปิดเผยกับสำนักข่าว นะครับว่าเธอกับแฟนหนุ่มอยู่ระหว่างการพักผ่อนที่ลาสเวกัสในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาและตอนนั้น ทั้งสองก็ตัดสินใจลองกิจกรรมประหลาด สถานฟ้าดู ปรากฏว่าเธอและแฟนหนุ่มจึงพบกับบริษัทหนึ่งในซิน ซิน ซิตี้นะครับบริการเครื่องบินส่วนตัวขนาดเล็กที่มีไว้สำหรับรองรับคู่รักโดยเฉพาะที่มีเป้าหมาย จะร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับแฟนหนุ่ม ซัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเต็มคราบ ก่อนขึ้นเครื่องบินทำสยิวเป็นเครื่องบินขนาดเล็กๆนะครับ โดยนอกเหนือจากทั้งคู่แล้วยังมี กัปตันนะอีกคนที่อยู่บนเครื่องบิน แอลกอฮอล์และอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างฉับพลันประกอบกับเครื่องบินตกหลุมอากาศความใกล้จนถึงขีดสุดดูจะหนักหนาเกินไปสำหรับเอลลี่และทำให้นางแบบสาวรายนี้หมดสติ ระหว่างมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่ สมเด็จฮุนเซนก็มีการเย้ยประวัติศาสตร์พิสูจน์ซัดพวกใช้อาวุธของอเมริกันรบแพ้ทั้งนั้น สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชา จอมพล นะครับอัครมหาเสนาบดี เดโชฮุนเซนนะครับยืนยันตัดสินใจสั่งทำลายอาวุธของอเมริกันทิ้ง นะครับหลังโดนวอชิงตันฮะ ด้อยค่าพนมเปญสั่งแบน ค้าอาวุธนะครับ อ้างสิทธิมนุษยชนคอร์รัปชันเป็นเหตุพร้อมกับร่ายยาวผ่าน Facebook นะฮะประจำตำแหน่งเย้ยชี้ประวัติศาสตร์พิสูจน์ ได้เป็นอย่างดีพวกที่ใช้อาวุธของอเมริกันนะก็ปรากฏว่าแพ้สงครามทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับถึงขั้นเดือดควันออกหูที่โดนสหรัฐอเมริกาผ่านกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์ ห้ามขายอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กัมพูชาโดยอ้างไปถึงปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน และคอร์รัปชันในประเทศที่เกิดขึ้น และอ้างอิงจาก Facebook ฮุนเซนตอบโต้ด้วยคำสั่งให้กองทัพกัมพูชาทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกันนั้นทิ้ง นะครับในขณะที่จีนซัดประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกานั้นคืออาวุธที่ทำลายล้าง หลังสหรัฐอเมริกาสุมหัวกับพันธมิตรประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตย จีน นะครับตราหน้าประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาคืออาวุธทำลายล้าง หลังอเมริกันจัดการประชุมสุดยอดนะครับเพื่อประชาธิปไตยซึ่งมีเป้าหมาย รวบรวมพันธมิตรหัวอกเดียวกันนะเข้ามาเผชิญหน้ากับเหล่ารัฐบาลอำนาจนิยมทั้งหลาย ปักกิ่งไม่ได้รับคำเชิญเข้าร่วมการประชุมทางไกลสองวันเช่นเดียวกับประเทศอย่างรัสเซียฮังการี ได้ตอบโต้ด้วยความโกรธเคืองกล่าวหาประธานาธิบดีโจไบเดนโหมกระพือความขัดแย้งทางอุดมการณ์ยุคสงครามเย็น กระทรวงการต่างประเทศของจีนยังอ้างอีกว่านะครับการประชุมสุดยอด เพื่อประชาธิปไตยที่จัดโดยสหรัฐอเมริกาก็เพื่อที่จะมีขีดอคติทางอุดมการณ์เป็นประชาธิปไตยที่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือและอาวุธปลุกปั่นความแตกแยกและนำไปสู่การเผชิญหน้าขณะเดียวกันจีนก็ยังอวดอ้างประชาธิปไตยของตนเองว่าเวอร์ชันประชาธิปไตยประชาชน ทั้งกระบวนการในเอกสารปกขาวฉบับหนึ่งที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มความ ชอบธรรมแก่พรรคคอมมิวนิสต์ที่ทางสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับระบุว่าเริ่มมีความเป็นเผด็จการมากขึ้นภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง การเคลื่อนไหวล่าสุดพันธมิตรทางการทูตของไทเปเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับหลังจากที่ปรากฏว่าไต้หวันนั้นประเทศต่างๆที่เคยสนับสนุนก็ถอนตัวนะครับแล้วก็ยังเป็นการสยายปีกอิทธิพลในภูมิภาคอเมริกันกลางนะครับก็เปรียบเสมือนหลังบ้านของสหรัฐอเมริกาขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาตอบโต้ด้วยการเรียกร้องให้ทุกประเทศเชิดชูสถาบันประชาธิปไตย ขยายความร่วมมือกับไต้หวัน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้ เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าทอร์นาโดนะครับในสหรัฐอเมริกา ในเชิงสถิติเราคงเห็น นะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของทอร์นาโดเนี่ยจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่ฮะเพราะว่าสหรัฐอเมริกามีชัยภูมิที่ไม่ค่อยจะดีนักเป็นพื้นที่ของอดีตนักโทษเดิม ถึงแม้จะมีพื้นที่กว้าง นะครับแต่ปัญหาของมันก็คือพายุทอร์นาโดเนี่ยนะครับหิมะตกหนักเนี่ย นะครับจะเกิดขึ้นบ่อย ในสหรัฐอเมริกาและเกิดความเสียหายค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว นะครับขณะเดียวกันความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศอื่นๆที่อยู่ฝั่งของคอมมิวนิสต์กำลังขยายตัวกว้างนะครับนอกจากสหรัฐอเมริกาจะเปิดแนวรบกับจีนแล้วยังเปิดแนวรบกับประเทศที่เป็นพันธมิตรกับฝั่งของจีนด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์การคว่ำบาตรจีนการคว่ำบาตรเวียด ทางเขมรหรือกัมพูชานะครับจนส่งผลทำให้ฮุนเซนนั้นแสดงความไม่พอใจ เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ นะครับกับฝั่งประเทศของประชาธิปไตย นะครับแล้วก็รวบรวมประเทศต่างๆมากว่าหนึ่งร้อยสิบประเทศ นะครับตั้งเป็นกลุ่มก๊วนใหม่ชื่อเรียกฝ่ายว่า Summit Democracy นะครับ Summit for Democracy นะครับก็เป็นการประชุม Summit ที่มาจากประชาธิปไตยโดยพยายามแบ่งแยกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยรวมประเทศเข้าพวกมากที่สุด นะครับแล้วก็จะใช้หลักการคว่ำบาตรการกดดันประเทศที่เห็นต่างอยู่ตรงข้ามสหรัฐอเมริกาก็จะใช้กลยุทธ์นี้นะครับสหรัฐอเมริกายังให้การสนับสนุนในการแบ่งแยกในตะวันออกกลาง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอิสราเอลที่จะสนับสนุนให้มีการถล่มอิหร่านโดยการจัดกำลังทหารหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางกลับมา พร้อมกับกลุ่มนาโต้ สถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียนย้ำนะครับเรื่องพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเรื่องของความแข็งกร้าวของสหรัฐอเมริกาที่พยายามเล่นงาน จีนและตะวันออกกลางสาเหตุหลักๆมาจากข้อตกลงฮะ ที่มีการเรียกร้องจากสหรัฐอเมริกาขอให้มีการลดราคาน้ำมันแต่กลุ่มตะวันออกกลางนะฮะกลุ่มคอมมิวนิสต์ปฏิเสธ ตอนนี้ก็เลยเป็นการเอาคืนด้วยการคว่ำบาตรเพื่อหวังจะให้เกิดการเจรจาระหว่างสองฝ่ายนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช